สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวดีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้แจ้งแล้วนะครับว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ใช้ซื้อสินค้าอะไรได้บ้างจะต้องลงทะเบียนให้ยุ่งยากหรือไม่ใครที่เข้าเกณฑ์รับเงินนี้นะครับและที่สำคัญนายกเศรษฐานะครับก็ได้ชี้แจงแล้วว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมีกลุ่มเดียวนะครับที่สามารถแลกเป็นเงินสดได้และเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะโอนให้กี่ครั้งนะครับได้เงินแล้วจะใช้ครั้งเดียวได้เลยหรือไม่ก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ใครจะแลกเป็นเงินสดได้หรือไม่แล้วก็จะโอนให้กี่ครั้งนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก็เฮรอได้เลยนะครับนายกเศรษฐาทวีสินนะครับประกาศเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลทันทีนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยล่าสุดได้ชี้แจงแล้วนะครับว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเพื่อไทยก็ตอบชัดเจนนะครับเริ่มใช้จ่ายได้เมื่อไหร่ซื้อสินค้าอะไรได้บ้างแล้วก็ถ้าถึงเวลานะครับจะโอนให้กี่ครั้งนะครับโอนให้งวดเดียวหรือหลายครั้งก็ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับเงินดิจิทัลนะครับก็คือสกุลเงินที่ถูกสร้างขึ้นนะครับในรูปแบบดิจิทัลโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับซึ่งออกโดยธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนะครับสามารถใช้จ่ายผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลได้นะครับก็ให้เรานึกถึงแอปเป๋าตังนะครับอย่างเช่นคนละครึ่งเที่ยวด้วยกันหรือเราชนะเป็นต้นนะครับส่วนทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็มีแผนสร้างกระเป๋าเงินดิจิทัลของตนเองนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เงินสกุลใหม่แต่เป็นเหรียญดิจิทัลที่มีมูลค่าเทียบเท่ากับเงินบาทนะครับโดยไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินอื่นได้นะครับซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อรองรับนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับสำหรับคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมีอะไรบ้างนะครับก็มีคนไทยทุกคนนะครับที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปก็จะได้กระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตอย่างเท่าเทียมในฐานะคนเท่ากันนะครับ กลุ่มของผู้พิการคนชรานะครับที่มีสวัสดิการอื่นๆก็จะได้รับเต็มจำนวนโดยไม่มีการหักนะครับ ประชาชนที่มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปนะครับรอเงินเข้าบัญชีอัตโนมัติอย่างเดียวนะครับ ส่วนการใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับสามารถใช้จ่ายสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันได้ทุกประเภทนะครับ ไม่สามารถซื้ออบายมุขนะครับโดยเฉพาะยาเสพติดการพนันสินค้าออนไลน์รวมถึงนะครับไม่สามารถนำไปใช้หนี้ได้นะครับและจะให้ใช้จ่ายนะครับในรัศมี สี่ กิโลเมตรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนและท้องถิ่นไม่ทำให้รายได้กระจุกอยู่แต่ในตัวเมืองนะครับ ส่วนการใช้งาน สี่ กิโลเมตรนะครับก็ทางเพื่อไทยก็ได้ชี้แจงว่าจะมีการปรับนะครับตามพื้นที่ที่ใช้งานนะครับก็จะปรับไปถึง หกถึงเจ็ด กิโลเมตรแล้วแต่พื้นที่นะครับส่วนระยะเวลาของเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับก็จะมีระยะในการใช้งาน หก เดือนนะครับเป็นมาตรการเพื่อปั๊มหัวใจกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้เดินต่อไปได้นะครับส่วนวิธีการใช้เงินดิจิทัลมีอยู่สองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกนะครับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะมีแอปที่ผูกกับบัตรประชาชนให้โหลดหรือใช้บัตรประชาชนคู่กับ คิว อาร์ Code ส่วนตัวที่รัฐบาลออกให้นะครับแล้วก็แบบที่สองนะครับหากไม่มีโทรศัพท์มือถือ ให้ใช้บัตรประชาชนคู่กับ คิว อาร์ Code ส่วนตัวโดยจะมีการผูกในระบบอยู่แล้วนะครับโดยประชาชนไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือว่ามีใช้สองแบบนะครับใช้ผ่านมือถือก็ได้หรือว่าจะใช้ผ่านบัตรประชาชนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแลกเป็นเงินสดได้หรือไม่นะครับ ก็สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะครับแต่ว่าได้เฉพาะพ่อค้าแม่ค้านะครับที่จดทะเบียนเข้าร่วมโครงการสามารถขึ้นเงินสดได้โดยไม่ต้องกังวลนะครับ ทำไมต้องเป็นกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือไม่มีความเสี่ยงนะครับปลอดภัยสูงปลอดภัยทุกเส้นทางการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไม่ใช่เงินสกุลใหม่ไม่ใช่คริปโตนะครับไม่มีการเก็งกำไรไม่มีราคาตกนะครับแล้วก็สร้างระบบการเงินใหม่เป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินใหม่ให้กับประเทศไทยนะครับประเทศแรกที่คนไทยเข้าถึงเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับและข้อนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับบัตรคนจนนะครับโดยทางเพื่อไทยก็ได้ชี้แจงว่าจะยังไม่ยกเลิกบัตรคนจนนะครับเมื่อหายจนประชาชนก็จะเลิกใช้ไปเองโดยพรรคเพื่อไทยจะฟื้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประชาชนนะครับส่วนความคืบหน้าล่าสุดนะครับทางด้านพรรคเพื่อไทยได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะโอนให้กี่ครั้งและหลังจากได้เงินแล้วนะครับจะใช้ครั้งเดียวได้เลยหรือไม่นะครับด้านพรรคเพื่อไทยนะครับย้ำชัดนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหรือเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจ่ายงวดเดียวจบไม่มีแบ่งจ่ายนะครับหวังสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจกระตุ้นการบริโภคและการลงทุนทั่วประเทศนะครับ จากนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนอยู่ในขณะนี้นะครับก็มีกระแสข่าวมาระบุว่านะครับจะมีการแบ่งจ่ายเงินดิจิทัลออกเป็นงวดๆนั้นนะครับความคืบหน้าล่าสุดของทางพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ชี้แจงเรื่องกระแสการแบ่งจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นงวดๆนะครับโดยในใจความระบุว่ากับกระแสข่าวแบ่งจ่ายเงินในนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเป็นหลายงวดนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวในเชิงวิชาการพรรคเพื่อไทยยืนยัน หนึ่งหมื่น บาทงวดเดียวสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจกระตุ้นทั้งการบริโภคและการลงทุนทั่วประเทศนะครับ ทั้งนี้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง สองห้าหก เพื่อต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับคุณสมบัติเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปและก็ต้องมีบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับสำหรับมีสวัสดิการอื่นเช่นคนชราคนพิการก็จะได้รับเงินเต็มจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเงื่อนไขนะครับก็คือสามารถใช้จ่ายในร้านค้าในรัศมี สี่ กิโลเมตรนะครับจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านปรับเปลี่ยนได้นะครับก็จะมีระยะเวลาให้ใช้ หก เดือนจ่ายครั้งเดียว หนึ่งหมื่น บาทหรือทยอยใช้ก็ได้นะครับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทใช้ซื้ออะไรได้บ้างนะครับก็สามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ในการจับจ่ายซื้อสินค้าต่างๆที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับเช่นอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคเครื่องมือทำกินตามราคาชุมชนนะครับห้ามใช้สินค้าเกี่ยวกับอบายมุขเช่นยาเสพติดการพนันเป็นต้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยยังเคยระบุได้ว่านโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ไม่มีความเสี่ยงมีความปลอดภัยสูงไม่ใช่เงินสกุลใหม่จึงง่ายต่อการใช้งานและก็สามารถแลกเป็นเงินสดได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จดทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับนั่นก็หมายความว่ากลุ่มเดียวที่จะสามารถแลกเงินดิจิทัลเป็นเงินสดได้ก็มีแค่พ่อค้าแม่ค้าที่จดทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ สำหรับข่าวล่าสุดนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงแล้วนะครับว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะเริ่มใช้จ่ายได้ประมาณต้นปี สองห้าหกเจ็ด หรือประมาณช่วงเดือนเมษายนนะครับสามารถใช้ซื้อสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันได้นะครับก็เหมือนที่เราใช้บัตรสวัสดิการเห่งรัฐนั่นเองนะครับและนายกก็ได้ชี้แจงว่ามีกลุ่มเดียวที่จะสามารถแลกเงินดิจิทัลเป็นเงินสดได้นะครับก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมกับโครงการเท่านั้นแต่สำหรับผู้ใช้งานจะแลกเป็นเงินสดไม่ได้นะครับและเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับจะโอนให้ครั้งเดียวนะครับไม่ได้ทยอยโอนให้นะครับก็รับไปเลยคนละหมื่นและหลังจากได้เงินแล้วนะครับสามารถใช้กี่ครั้งก็ได้นะครับจะรูดทีเดียวหมื่นเลยก็ได้ไม่ได้ห้ามนะครับแต่เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ก็มีระยะเวลาให้ใช้ภายในหกเดือนแต่คิดว่าหลายๆท่านน่าจะเดินตบกระเป๋าออกจากร้านค้าตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับยังไงก็ได้ใช้เงินแน่นอนรอรับกันได้เลยนะครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับฟังคลิปจบแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับ